สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราก็มาที่ลำตะคองนะคะ นี่นะคะ สวยงามมากเลยนะคะ ทุกคน นะคะ อันนี้เราอยู่ที่ลำตะคองนะคะ โคราชนะคะ ทุกคน ตรงนี้นะคะ สวยงามมากนะคะ ยามเย็นนะคะ ตอนนี้มีเรือด้วยนะคะ ประมาณหกโมงเย็นนะคะ ทุกคนตอนนี้เราแวะที่ร้าน ลำตะคองวิวนะคะ นี่ค่ะ มีฟางนั่งด้วยนะคะร้านนี่นะคะ เป็นฟางนั่งโต๊ะๆได้นะคะ พอเราเข้ามาลำตะคองก็จะแวะร้านนี้ได้เลยนะคะ นะคะ นี่นะคะทุกคน อากาศดีมากเลยนะคะ ตอนนี้ นี่ค่ะ วิวแม่น้ำลำตะคองนะคะ ทุกคน อันนี้โต๊ะที่เรานั่งนะคะ ทุกคน เป็นซุ้มไม้ไผ่นะคะ ที่นั่งเยอะนะคะ ทุกคน อันนี้เรานั่งรออาหารนะคะ แวะระหว่างทางนะคะ ตอนนี้เราก็รออาหารนะคะ ทุกคน สั่งน้ำมาก่อน เราจะกินปลาแม่น้ำนะคะ ทุกคน เพิ่งจะมองเห็นมีวิวภูเขาข้างบนร้านเขานะคะ ทุกคน นี่นะคะ หกโมงครึ่งนะคะ ตอนนี้ทุกคน นะคะร้านข้างบนก็มีที่นั่งนะคะ ถ้ามากันเยอะนะคะ นะคะ กุ้งสดปูเป็นๆนะคะ ปลาสดๆ ปลาริมเขื่อนนะคะ อันนี้เราสั่งหลายเมนูอยู่นะคะ ทุกคน เดี๋ยวรออาหารกันก่อนนะคะ สั่งเยอะไม่ได้ค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวทานไม่หมดนะคะ อันนี้เป็นกิ่งไม้นะคะ ทุกคน เนี่ยเขาทำมาประดับร้าน อันนั้นเป็นข้างล่างน่าจะเป็น ที่เลี้ยง นั่นนะคะ มีบ้านชาวบ้านด้วยนะคะ ข้างล่าง
เป็นเขื่อนลำตะคอง
เป็นเขื่อนลำตะคองนะคะ ทุกคนตอนนี้ ที่เรานั่งอยู่นะคะ เนี่ยค่ะ หกโมงเย็นเป็นแบบเหมือนหมอกมันจะหมอกนะคะ ทุกคน ไม่ใช่ฝุ่นนะคะ เป็นหมอกนะคะ ทุกคนดูค่ะ ตอนแรกมองมานึกว่าเป็นฝุ่น พี เอ็ม นะคะ แต่ไม่ใช่นะคะ เป็นหมอก ยามเย็นนะคะ หกโมงครึ่งนะคะ ตอนนี้ สวยนะคะ ทุกคน นะคะ โคราชค่ะทุกคน เรายังไม่ได้เข้าโคราชดีนะคะ แวะก่อน หิวข้าวค่ะ
คลองสีคิ้ว
<laughs> อยู่สีคิ้วลำตะคองนะคะ ทุกคน นะคะ แวะร้านชื่อร้านลำตะคองนะคะ ใช่ไหม
ลำตะคองวิว
ใช่เปล่า ชื่อร้านลำตะคองวิวไหม
ลำตะคองนะ ลำตะคองวิว
<laughs> นี่นะคะ มีที่นั่งข้างล่างนะคะ แล้วก็จะมี ถ้ามาก็จะมีอีกร้านหนึ่งที่อยู่ข้างๆกันนะคะ ทุกคน เขาก็จัดร้านดีเหมือนกันนะคะ แต่เรา ขับรถเลยนะคะ ถอยหลังไม่ได้ ก็เลยมาจอดที่ร้านตรงนี้นะคะ ก็สวยเหมือนกันนะคะ วิว ธรรมชาติ ร้านข้างๆน่าจะชื่อร้านริมเขื่อนนะคะ ใช่ไหมพี่เป๊ก ร้านตรงนั้นที่เราเลยไป ชื่อร้านริมเขื่อนนะคะ ติดๆกัน นะคะ ถ้าเราวิ่งมาจากกรุงเทพก็ร้านริมเขื่อนก็จะถึงก่อนนะคะ ชะลอชะลอตรงทางที่จะถึง อ่า ลำตะคองนะคะ เขื่อนลำตะคอง
เชื่อมถึง
เนี่ยค่ะ สองร้านนะคะ ติดกันนะคะ ก็จัดร้านสวยทั้งสองร้านเลยนะคะ แต่เรามานั่งร้านลำตะคองวิว อีกร้านหนึ่งชื่อร้านริมเขื่อนนะคะ อากาศดีนะคะ ตอนนี้เย็นๆ นะคะ ไม่ร้อนแล้วนะคะ นะคะ ดูวิวนะคะ เป็นเหมือนหมอกค่ะทุกคน ไม่ได้ร้อนนะคะ อากาศก็ไม่ได้เย็นมากนะคะ ค่ะ พอดีค่ะทุกคนสำหรับคนไทยนะคะ เนี่ยค่ะ มีห่านนะคะทุกคนได้ยินเสียงห่านนะคะ เขาเลี้ยงห่านด้วยนะคะ นะคะ หลังร้านนะคะ อากาศดีค่ะทุกคน เดี๋ยวรออาหารมาก่อนนะคะ ตอนนี้อาหารที่เราสั่งก็มาแล้วนะทุกคน เมนูยอดนิยมของเรา กุ้งพาดิบ <laughs> ทุกครั้งนะคะ ไปทานอาหารที่ไหนต้องมีกุ้งพาดิบเมนูนี้นะคะ แล้วก็อันนี้อะไรนะ ต้มยำปลาตะคังนะคะ
ผักต้มยำปลาคัง
ทุกคน ต้มยำปลาคังค่ะนะคะ เดี๋ยวรอให้น้ำงวดก่อนนะคะ สองเมนูมาแล้วนะคะ ทุกคนนี่นะคะ ค่ะ
ไหมหิวก็คือหิวหิวก็ต้องกิน I just wanna know ที่ที่เข้ามาคุยชอบหนูหรือเปล่า อยากจะดูแลหนูพูดจริงหรือเปล่า หนูกินเยอะนะคะ พี่เลี้ยงไว้เปล่า
ชัดยิ่งกว่าชัด เธอไม่รักก็ควรจะปล่อยไป ชัดยิ่งกว่านี้ ก็ไม่รู้ต้องชัดขนาดไหน สถานะที่ไม่ชัด